สปอยวันพีชในตอนที่ 1025 ลูฟี่เปิดฉากการต่อสู้ด้วยร่างเกียร์ 4 ของตนเอง การต่อสู้ครั้งนี้จะดุเดือดแค่ไหนไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีชทั้งหลายนะครับ ก็แน่นอนสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสปอยของวันพีชหลังจากที่สปอยด่วนก่อนหน้านี้นะครับมาอยู่กระตึ้งหนึ่งเลยนะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่แฟนคลับวันพีชหลายคนเฝ้ารอมานานเลยแหละครับว่าเฮ้ยเมื่อไรเนี่ยลูฟี่เนี่ยจะมาต่อสู้นะครับกับไคโดเสียทีซึ่งเราก็จะได้เห็นแน่นอนนะครับสำหรับตอนนี้ส่วนสปอยอันนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาเพิ่มเติมขึ้นมาแต่โอเคนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ยังไงตัวเต็มก็ต้องมาอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้เรามาดูสปอยตัวนี้ก่อนว่ามีอะไรที่มันน่าสนใจบ้างบอกเลยเลยครับว่าน่าสนใจมากเลยนะเพราะจะได้เห็นการต่อสู้กันแล้วแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นนะฮะจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage ของผมโดยสำหรับวันพีชนะครับในตอนที่ 1025 นี้นะครับจะมีชื่อตอนว่ามังกรคู่ซึ่งหลักๆในตอนนี้นะครับจะเป็นการเน้นแล้วก็โฟกัสนะครับไปที่การต่อสู้ของฝั่งไคโดและซึ่งแน่นอนเหตุการณ์ต่อเนื่องมาหลังจากที่ยามาโตะนั้นนะครับทำการยื้อยุดแล้วก็ยับยั้งนะครับแม่ไคโดนั้นนะครับไปเผด็จศึกทุกคนในเกาะโอนิงะชิมะนะครับเพื่อรอให้ลูฟี่นั้นขึ้นมาใหม่ในตอนนี้นะครับเราก็จะได้เห็นแล้วแหละครับว่าลูฟี่นั้นจะขึ้นมาแน่นอนซึ่งการต่อสู้ของยามาโตะนะครับกับไคโดนั้นแน่นอนนะครับมันยังคงดุเดือดต่อตัดไปที่ฝั่งของลูฟี่นะครับหลังจากที่โมโนสุเกะนั้นนะครับได้กลายร่างนะครับกลายเป็นโคตรมังกรนะครับแล้วก็เป็นหนุ่มวัย 28 ปีแล้วนะครับแต่ว่าโมโนสุเกะนั้นยังมีปัญหาอยู่เนื่องจากว่านะครับโมโนสุเกะนั้นเป็นโรคกลัวความสูงนะครับอย่างที่เรารู้ก่อนหน้านี้จึงทำให้เขานั้นไม่กล้าที่จะบินขึ้นไปนะครับบนตัวเกาะโอนิงะชิมะนะครับเพราะว่ามันสูงไงจากตัวประเทศวาโนะขึ้นไปบนเกาะโอนิงะชิมะนะครับก็เลยแบบว่าโอ้โหยังกล้ากลัวๆอยู่นะครับก็ยังป๊อตเหมือนเดิมเลยนะสำหรับโมโนสุเกะแต่ว่าโมโนสุเกะนั้นนะครับถึงแม้จะกลัวนะครับแต่อยากจะช่วยเหลือลูฟี่เหลือเกินเขาจึงตัดสินใจนะครับในการจะพาลูฟี่ขึ้นไปบนเกาะโอนิงะชิมะโดยการที่หลับตานะครับแล้วก็บินขึ้นไปเลยแต่ผลปรากฏว่านะครับแทนที่จะบินไปนะครับตรงตัวที่ว่าตรงไคโดกับยามาโตะอยู่เลยนะครับพี่แกนั้นบินผิดนะครับบินไปทะลุนะครับตัวปราสาทโอนิงะชิมะแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับยังไงก็แล้วแต่โมโนสุเกะนั้นก็บินขึ้นไปนะครับบนดาดฟ้าอยู่ดีนะครับโดยการบินทะลุนะครับเพดานขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับสายโมงนี่ว่าก็คือหลับตาไงพอหลับตามันมองไม่เห็นใช่ไหมครับบินขึ้นไปมั่วๆซั่วๆนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วก็สามารถขึ้นไปนะครับบนตัวดาดฟ้านะครับของเกาะโอนิงะชิมะได้นะครับแต่ว่านะครับก็จะเป็นช่วงท้ายตอนเลยซึ่งในตอนนี้เราจะได้เห็นลูฟี่นะครับใช้ร่างเกียร์4สักทีในการต่อสู้กับไคโดนะครับโดยจะเป็นการใช้ร่างเกียร์4นะครับ Snake Man ก็คือร่างเดียวกันนะครับที่ใช้จัดการนะครับทางด้านของคาตาคุริซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะเดาได้แหละครับว่าต้องใช้ความเร็วในการโจมตีใส่ไคโดนะครับแล้วก็ใช้ท่าหมัดเจ็ตคาวลินนะครับของตัวเองนะครับโจมตีเข้าใส่ไคโดนะครับไปอย่างเต็มแรงเลยนะครับและเราก็จะได้เห็นการ combo คอมจอยกันนะครับระหว่างลูฟี่กับยามาโตะนะครับโดยทั้งสองคนนี้ร่วมมือกันและโจมตีเข้าใส่ไคโดพร้อมกันอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็จะเป็นการจบตอนไปโดยจากรูปนะครับจะเป็นลูฟี่นั้นอยู่บนตัวของโมโนสุเกะนะครับที่เผชิญหน้ากับไคโด ส่วนโมโนสุเกะในตอนนี้นะครับหน้าพี่แกก็ยัง feel แบบป๊อตๆอยู่นะครับก็คือต้องเจอกับไคโดไงเหงื่อไหลออกมานะครับถึงแม้จะเป็นมังกรนะครับแล้วก็ตาถลนออกมานะครับเมื่อต้องเผชิญหน้ากับไคโดแล้วก็เป็นการจบไปเนาะส่วนลูฟี่ลืมบอกนะครับลูฟี่ของเรานั้นก็ยืนเท่เลยนะครับยืนกอดอกพร้อมจะสู้กับไคโดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นการจบไปส spoil วันพีซในตอนที่ 1025 โอเคครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่านะครับความน่าสนใจของตอนนี้นะครับอย่างแรกที่ผมรู้สึกสนใจเลยนะก็คือเราจะเห็นแล้วครับว่าโมโนสุเกะนั้นถึงแม้นะครับจะกลายเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับอายุ 28 ปี แต่จิตใจของเขานั้นก็ยังเป็นเด็กเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ายังกล้ากลัวๆนะครับอย่างเช่นกลัวความสูงอย่างนี้ครับเลยไม่กล้าบินขึ้นไปในที่สูง หรือแม้กระทั่งเมื่อเผชิญหน้ากับไคโดนั้นนะครับยังรู้สึกกลัวๆนะครับยังไม่พร้อมในการต่อสู้ถามว่าแปลกไหมโดยส่วนตัวคิดว่าก็ไม่แปลกนะครับแล้วก็ดู make sense ดีนะครับแม่ก็ใหญ่แต่ตัวนี่จะมาบอกว่าพอใหญ่ปั๊บจิตใจนะครับจะใหญ่ตามตัวไปเนี่ยอันนี้ก็ดูเวอร์ไปหน่อยนะครับผมว่าอย่างเงี้ยโอเคแล้ว แต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่รู้สึกได้เลยแหละครับว่าโมโนสุเกะในร่างโคตรมังกรเนี่ยน่าจะแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลย อย่างแรกเลยนะครับสามารถบินทะลุนะครับโอนิงะชิมะได้บินขึ้นไปบนดาดฟ้าทะลุไปแบบนั้นนะครับคือยังไงเนี่ยความสามารถหรือพลังเนี่ยมันต้องเยอะมากๆเลยนะครับในการพังเพดานขึ้นไปได้ขนาดนั้นย้ำนะครับพังเพดานนะมันอาจจะดูง่ายๆใช่ไหมเอ้ยแค่พังเพดานพังอะไรเองถ้าคิดจริง ๆ แล้วนะครับการจะพังเพดานพังตึกได้เนี่ยต้องเป็นอะไรที่มันแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับนี่แหละครับเป็นผลที่โมโนสุเกะได้มานะครับจากการที่เขานั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่จนกลายเป็นโคตรมังกร ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับลูฟี่นั้นใช้เกียร์ 4 ของเขาแล้วนะครับในการต่อสู้กับไคโด ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเกียร์4นะครับถ้าเรานับตั้งแต่ลูฟี่นั้นนะครับได้ฮาคิรูปแบบใหม่มาก็คือรูปแบบเดิมนี่แหละแต่ว่าเพิ่มพลังมาก็คือฮาคิเกราะขั้นสูงสูงมานะครับหลังจากนั้นลูฟี่เรานั้นนะครับแทบไม่ได้ใช้เกียร์4เลยด้วยซ้ำส่วนใหญ่ที่เห็นเลยนะครับก็ใช้เกียร์2เกียร์3นะครับในการต่อสู้นะครับกับไคโด แต่หนนี้นะครับเป็นการใช้เกียร์4ครั้งแรกเลยนะครับหลังจากที่ได้ฮาคิเกราะขั้นสูงสูงมา แต่ก็โอเคครับใน spoil ไม่ได้มีการบอกนะว่าลูฟี่นั้นใช้ฮาคิอะไรนะครับในการโจมตีเข้าใส่ไคโด แต่ผมเชื่อว่าก็มันก็ต้องใช้อ่ะไม่ฮาคิเกราะขั้นสูงสูงนะครับหรือว่าฮาคิราชันในการโจมตี เพราะหากแบบว่าไม่ใช้ฮาคิเลยในการโจมตีหรือใช้ฮาคิเกราะขั้นปกติไปโจมตีใส่ไคโดจะโจมตีไปทำไมครับเปลืองแรงเปล่าๆเพราะว่ามันไม่สามารถนะครับที่จะทำอะไรไคโดได้และสิ่งที่สำคัญเลยนะครับเราต้องมาลุ้นอีกแล้วครับว่าลูฟี่นั้นหากใช้เกียร์4นะครับไอ้ร่าง Snake Man ที่เขาบอกเนี่ยซึ่งผมคิดว่าก็คงจะควบรวมกับการใช้ฮาคิสังเกตด้วยนะครับในการโจมตีเข้าใส่ไคโด คิดว่าเนี่ยเขาจะสามารถใช้ฮาคิเกราะขั้นสูงสูงหรือฮาคิราชันควบรวมกับการโจมตีได้หรือไม่ เพราะว่าหากจะใช้เกียร์4ไปด้วยมันน่าจะเปลืองแรงของลูฟี่มากๆเลย และมันดูไม่มีอะไร make sense เลยด้วยซ้ำกับการที่ลูฟี่ของเราโดนตบร่วงไปนะครับและไม่ได้ฝึกซ้อมฝึกอะไรขึ้นมาแล้วอยู่ดีๆนะครับจะสามารถใช้พลังนี้ได้อย่างง่ายดายอันนี้เนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่สำคัญนะครับที่ลูฟี่น่าจะต้องก้าวข้ามไปให้ได้ คือก่อนหน้านี้ที่แพ้ไคโดอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ใช้เกียร์4ในการต่อสู้เพราะว่ามันเปลืองพลังไงแต่หนนี้นะครับลูฟี่เริ่มใช้เกียร์4และเป็นร่าง Snake Man ด้วยในการต่อสู้กับไคโด ก็ต้องไปลุ้นดูแหละครับว่าสรุปแล้วจะใช้ฮาคิราชันหรือฮาคิเกราะในการควบรวมในการต่อสู้ได้หรือเปล่า และในส่วนสุดท้ายนะครับสิ่งที่สำคัญเลยจะเห็นว่าลูฟี่กับยามาโตะนั้นโจมตีเข้าใส่ไคโดพร้อมกันใช่ไหม สิ่งนี้สำคัญเลยนะครับอยากจะเห็นแล้วแหละว่าสรุปแล้วนะครับการต่อสู้ครั้งนี้จะมีโมโนสุเกะนะครับในการมาร่วมต่อสู้จริงหรือเปล่านะครับหรือมาแค่ดูเหตุการณ์เท่านั้นแต่โดยส่วนตัวคิดว่าก็คงจะต่อสู้นะครับคงจะต้องชนะความกลัวของตัวเองให้ได้อย่างน้อยเป็นหน่วย support นะครับพ่นไฟรอบข้างเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากกว่าและตอนนี้เนี่ยอย่างที่เรานะครับเคยแบบว่าคาดเดาไปก่อนหน้านี้นะครับว่าอาจจะเป็นไปตามนะครับตำนานโมโมทาโร่ก็เป็นไปได้นะครับตอนนี้ยังขาดนกอยู่นะครับมัลโก้จะมาได้หรือเปล่านะครับแต่จริงๆถ้าพี่แกอยากจะมาบินมาก็มาได้เลยนะครับไม่ต้องพึ่งใครทั้งนั้นนะครับอยู่ที่ว่าพี่แกนั้นจะมาได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับหรือจะมาหรือเปล่าแค่นั้นแหละก็ต้องไปรอลุ้นอีกทีนะครับซึ่งแน่นอนพรุ่งนี้เนี่ย spoil นะครับหรือว่าตัวเต็มผมนับเป็นตัวเต็มไปเลยนะครับของวันพีซในตอนที่ 1025 คงมาแน่นอนนะครับในช่วงเช้านะครับก็เดี๋ยวจะอัปเดตทุกคนนะครับได้รับชมผมว่าประมาณ 8:30 9:00 อย่างเงี้ยเดี๋ยวคลิปได้ปล่อยแน่นอนพรุ่งนี้ก็เตรียมในการรับชมได้เลยนะครับสำหรับตัวเต็มวันพีซนะครับในตอนที่ 1025 และเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับคิดว่าโมโนสุเกะนั้นจะสร้างประโยชน์นะครับให้กับพวกลูฟี่ได้หรือไม่และลูฟี่นั้นนะครับจะสามารถใช้เกียร์4ควบรวมกับฮาคิตนเองนะครับในการจัดการไคโดได้หรือเปล่านะครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้เลยและเหมือนเดิมหากใครที่ไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับก็สามารถกดติดตามได้ทุกช่องทางเลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ